ในระบบ General Ledger เมนู จี แอล Data Entry ที่หน้าต่างปิดบัญชีสิ้นปี การทำรายการปิดบัญชีสิ้นปี เพื่อทำการปิดบัญชีสิ้นปี โดยโปรแกรมจะทำการประมวลผลข้อมูล เพื่อหายอดยกมาและกำไรสะสมประจำปีให้อัตโนมัติค่ะ ซึ่งก่อนที่จะทำการปิดบัญชีสิ้นปีนั้นนะคะ แนะนำให้ทำการ backup ข้อมูลก่อน เนื่องจากหลังจากที่ทำการปิดบัญชีสิ้นปีไปแล้ว จะไม่สามารถกลับมาแก้ไขรายการในช่วงปีที่ทำการปิดนั้นได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก่อนทำการปิดบัญชีสิ้นปี จะต้องทำรายการปรับปรุงรายการต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนที่หน้าต่างรายการรายวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการที่ค้างจ่ายต่างๆนะคะ ให้ทำการปิดรายการให้เรียบร้อย หรือปรับปรุงรายการให้เรียบร้อยค่ะ และสำหรับการปิดบัญชีสิ้นปีนั้นนะคะ โปรแกรมจะทำการปิดหมวดรายได้ค่าใช้จ่าย เพื่อเข้าสู่รายการของกำไรขาดทุนสะสมนะคะ ซึ่งในส่วนของหมวดอื่นๆ จะไม่ทำการปิดบัญชีให้นะคะ มาดูขั้นตอนการปิดบัญชีสิ้นปีค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการปิดบัญชีสิ้นปีนะคะ จะเริ่มจากในส่วนของปีภาษี ปีภาษีโปรแกรมจะ default ปีล่าสุดที่ยังไม่เคยปิดเลยนะคะ ให้อัตโนมัติ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงในช่วงปีภาษีก็ทำการเลือกนะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของรหัสบัญชีกำไร slash กำไรขาดทุนสะสม ให้ทำการเลือกค่ะว่าต้องการปิดรายได้ค่าใช้จ่าย เข้ารหัสบัญชีกำไรขาดทุนสะสม ชื่อรหัสบัญชีไหนนะคะ สามารถคลิกลูกศรลงมา และทำการเลือกได้เลยค่ะ ในส่วนของ Option นะคะ ก็จะมีในส่วนของการตรวจสอบ Post จี แอล หากทำการคลิกเครื่องหมายถูกหมายความว่า ต้องการตรวจสอบรายการบันทึกบัญชีรายการไหนบ้างที่ยังไม่ได้มีการ Post จี แอล ค่ะ เมื่อทำการคลิกเครื่องหมายถูก และคลิก เอ็น จี แอล โปรแกรมก็จะทำการตรวจเช็คให้ก่อนนะคะ หรือในส่วนของกำหนดงวดบัญชีใหม่ หากทำการคลิกเครื่องหมายถูก เช่น ปิดงวดบัญชีปี สองห้าห้าสอง และติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องกำหนดงวดบัญชีใหม่ หลังจากทำการปิดบัญชีสิ้นปีแล้ว โปรแกรมจะสร้างงวดบัญชีปี สองห้าห้าสาม ขึ้นมาให้ และทำการคีย์ข้อมูลลงไปเองได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ หากไม่ทำการติ๊ก ก็สามารถเข้าไปกำหนดเองได้เลยในระบบ General Ledger ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของแท็บ เอ็น จี แอล เมื่อทำการใส่รายละเอียดครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ เอ็น จี แอล เพื่อทำการระบุ Username Password ซึ่ง Username Password นี้นะคะ จะทำการระบุได้ สอง แบบคือแบบที่ หนึ่ง เป็น Username Password ที่ใช้ล็อกอินเข้าโปรแกรม และแบบที่ สอง ซึ่งจะมากับตัวโปรแกรมนะคะ จะใช้เป็น Username Year End ซึ่งเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดค่ะ ซึ่ง Year End นั้นนะคะ จะพิมพ์ติดกันนะคะ รวมถึง Password ก็ Year End เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ หลังจากกดปุ่มโอเคแล้วโปรแกรมจะทำการ backup ข้อมูลให้อีกครั้ง โดยทำการ backup auto หรือ backup ให้อัตโนมัติค่ะ ซึ่ง path ที่ทำการเก็บไฟล์ backup ก็จะอยู่ที่ Drive C Program Files Microsoft เอส คิว แอล Server เอ็ม เอส เอส คิว แอล และตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ หรือตาม path ที่ได้ทำการติดตั้ง เอส คิว แอล นั่นเองค่ะ หลังจาก backup ข้อมูลเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลสิ้นปีให้ และหลังจากที่ประมวลผลสิ้นปีเสร็จ โปรแกรมจะมี Information แจ้งนะคะว่าเสร็จสิ้นการปิดบัญชี ก็คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ หลังจากกดปุ่มโอเคแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างปิดบัญชีสิ้นปี ซึ่งจะโชว์รายละเอียดของยอดยกมาให้นะคะ จะแสดงรายละเอียดเป็น beginning balance นะคะ ซึ่งในส่วนนี้สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม close ออกมาได้เลยค่ะ ในส่วนของยอดยกมาดังกล่าว ก็จะอยู่ที่หน้าต่างยอดยกมานะคะ และนี่เป็นวิธีการปิดบัญชีสิ้นปี ในส่วนของโปรแกรม MyAccount ค่ะ